คุณผู้ชมและน้องฟรีคะถ้าพูดถึงความบันเทิงที่ทำให้เราผ่อนคลายหรือว่าคลายเครียดได้นี่นึกถึงอะไรบ้างคะ
ครับ แน่นอนครับต้องเป็นเรื่องเพลงครับ แล้วยิ่งมี MV เข้ามาประกอบด้วยนี่คือแบบลึกซึ้งกินใจมากฮะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าส่วนที่สำคัญของ MV นะคะนั่นก็คือตัวนักแสดงนั่นเองเราจะเห็นหลาย
ครับ
ๆ MV ค่ะ มีทั้งพระเอกนางเอกระดับแถวหน้า
ใช่
อันนี้แหละค่ะที่ทำให้ผู้กำกับแล้วก็ตัวนักร้องเองต้องยอมทุ่มทุนเอานางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทยมาเล่น
ครับ ครับ
เพราะว่าจะช่วยดันให้เพลงของเขานั้นเป็นที่รู้จักในวงกว้างนั่นเองค่ะ
ฮะ
อย่างที่เห็นได้ชัดนะคะก็คือดังพันกรที่ MV เพลงของเขา 2 ตัวล่าสุด ใช้บริการนางเอกตัวท็อปของบ้านเรา อย่าง MV คนละเบอร์นางเอก MV คือสาวแพนเค้ก เขมนิจและต่อด้วย MV ล่าสุดนั่นก็คือเพลงแร้งที่คราวนี้ได้เบอร์ใหญ่จริงๆค่ะ อย่างอั้มพัชราภามาเป็นนางเอกเอง ซึ่งแซ่บจนต้องแชร์กันทั่วบ้านทั่วเมือง จน MV แร้งผ่านไปเพียงแค่ 4 สัปดาห์เท่านั้น แต่ว่ามีผู้ชม MV สูงถึง 10 กว่าล้านวิวแล้วละค่ะ
เสียดายเกิดมาหนึ่งหนแต่เป็นคนแค่เพียงร่างกายหัวใจ เหมือนตัวอะไร ที่ไร้ราคาค่าตัว
ไม่ใช่มีแต่ดังพันกรนะคะที่เลือกใช้นางเอกเบอร์ใหญ่ในช่วงนี้ อย่าง Polycat วงดนตรีแนว synth-pop ที่กำลังมาแรง ตอนปล่อยเพลงมันเป็นใคร ทุกคนต้องร้องว่า alright กันตามทั่วบ้านทั่วเมือง นั้นก็ได้น้องแต้วณฐพรมาเป็นนางเอก MV ค่ะ ซึ่งแรงมากจนตอนนี้มีคนเข้าไปชม MV ใน YouTube ถึง 47 ล้านวิว ส่วนเพลงไม่เป็นไรของลิปตา คราวนี้ได้แพ็คคู่จิ้นอเล็กซ์ธีรเดชมาจับคู่กับนางเอกอย่างจอยเรลนีที่ผ่านไป 3 เดือนมีผู้ชมถึง 12 ล้านวิวแล้วค่ะการใช้นางเอกเบอร์ใหญ่มาเล่น MV นี้ก็มีมานานแล้วนะคะ ที่ผ่านมาในรอบ 2-3 ปีนี้ก็อย่างเช่น สาวใหม่ดาวิกา ที่หลังจากกลายเป็นนางเอกพันล้านจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงในปี 2556 แล้วในปีต่อมาสาวใหม่ก็เล่นเป็นนางเอก MV ให้กับเพลง ระวังคนกำลังเหงาของบี้สุกฤษฎิ์หรืออีกฝั่งหนึ่งอย่างนางเอกสาวชมพู่อารยา ก็เคยเล่นเพลงรอของจีนกสิดิตในปี 2556 เช่นเดียวกันค่ะทำไมถึงเลือกนางเอกเบอร์ใหญ่เป็นนางเอก MV ดังพันกรศิลปินแนวหน้าของบ้านเรา ซึ่งใช้บริการนางเอกแถวหน้าใน MV บ่อยๆ ทั้งอั้มพัชราภา แพนเค้กหรือว่าพลอยเชอร์มานก็เคยเล่น MV ของเขาเล่าให้เราฟังนะคะว่านางเอกเบอร์ใหญ่ช่วยส่งเสริมการขายของเพลงและ MV ทำให้ภาพของ MV นั้นชัดขึ้น ด้วยเหตุนี้ถ้าไม่เอานางเอกเบอร์หนึ่งแล้วจะไปเอานางเอกเบอร์ไหนกันล่ะคะ
เราจะให้เลือกนางเอกแบบเบอร์ไหนมาเล่นล่ะฮะใช่ไหมฮะเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องไม่รู้นางเราก็จะเจอกับนางเอกที่เราอยากให้เขาเล่นมากกว่าคือไม่ได้มองว่าใครจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรเงี้ยมันก็มีมาตลอดจริงๆเป็นวิธีของการทำงานเพลงอยู่แล้ว คือว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยก็จะต้องมีดารามาเล่น ถ้าไม่ได้เอาดารามาเล่นจะเอาใครมาเล่น ใช่ไหมฮะเพราะมันต้องใช้เกี่ยวเป็นศาสตร์การแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งการที่ทำให้ มี MV ออกมาและเพลงประสบความสำเร็จนั่นคือถือว่าเราทำงานประสบความสำเร็จ